คุณคุณเห็นด้วยไหมครับว่าหนึ่งในอริยมรรคแปดประการ หนึ่งในนั้นก็คือสัมมาอาชีวะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริตใดๆก็แล้วแต่ มันจะมีรายได้เยอะมากมายมหาศาล หรือจะมีรายได้เพียงแค่น้อยนิด น้อยนิดเดียว ก็เป็นความสุข ที่สุขแน่ๆก็คือเป็นสุขทางใจ มันอาจจะดูเหมือนพระเอกนางเอกเกินไปหรือเปล่า แต่ในโลกของจิตวิญญาณนั้น สิ่งที่คุณคุณหรือผมทำ ถ้ามันเป็นอาชีพสุจริตแล้วแล้วก็นั่นคือของแพงมากๆในเชิงจิตวิญญาณ หรือในโลกโลกุตรธรรม มันอาจจะดูโง่หรือไม่ฉลาดในสายตาของคนที่เขาอยากกอบโกยหรือมีความโลภเยอะๆ มันทำให้เราดูไม่น่ารักในสายตาเขา แต่จริงๆเป็นสิ่งที่ควรสรรเสริญมากๆเลย เพราะหนึ่งในมรรคแปดเป็นหนทางหลุดพ้นทุกข์ที่ชัดเจนมากๆว่าถ้าเราเดินเส้นทางเนี้ยรถแมพเนี้ยเส้นทางสู่ความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยจิตใจที่สวยงามและมีความสุขและมีความสำเร็จ ไม่เกี่ยวกับตัวเลขรายได้ แต่มันเกี่ยวกับจิตใจที่เฟื่องฟู ที่มันใจมันฟูอ่ะ ผมรู้เลยว่าคนที่เขามีความสุขบางอาชีพอ่ะยอมที่จะเห็นคนอื่นมีความสุข เช่นการทำอาหาร เป็นพ่อครัว เป็นแม่ครัว เป็นเชฟ เป็นรถเข็นข้างทาง แต่ก็สามารถทำให้ผู้คนนั้นดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างดี มันก็เป็นการเกื้อกูลกันอย่างสวยงาม เท่าที่โลกใบนี้พอจะมีเทวดาและนางฟ้าที่ยังมีลมหายใจอยู่ แบบเนี้ยคุณคุณและผมก็คงจะมีความสุขเวลาได้เห็นเหตุการณ์แบบนี้ ในขณะเดียวกันเราก็เห็นมิจฉาอาชีวะใช่ไหมครับ อาชีพที่ดูเหมือนจะร่ำรวย ดูเหมือนจะมีหน้ามีตา แต่ในท้ายที่สุดถ้าเขาทำผิดแล้วโดนจับขึ้นมา ไอ้รายได้ทุกอย่างก็จะสูญสลายหายไป หรือแม้กระทั่งไม่โดนจับ แต่ภาวะจิตใจของเขาก็เต็มไปด้วยความขุ่นมัว การจะนอนให้หลับได้อย่างสนิทใจ มันก็ยากเพราะมันเต็มไปด้วยการหลอกลวง สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นทุกข์ทรมานใจแม้ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัจจัยภายนอกมากมาย แต่ภายในใจมันกลวงมันไม่เหลืออะไรแม้กระทั่งการเคารพและให้เกียรติตัวเอง คนรอบข้างสิ่งที่เขาเห็นก็คือคนไม่ดีไปหมดเพราะสารตั้งต้นมันก็คือตัว คนคนนั้นที่ไม่น่ารักกับตัวเอง นั่นแหละ เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคุณคุณกับผมก็เดินปัญญากันต่อได้ว่า ในท้ายที่สุดการทำสัมมาอาชีวะใดๆก็แล้วแต่ มันคือความสุขมันคือความสำเร็จ และมันคือความจริง หนึ่งในอริยสัจสี่นั่นก็คือมรรคแปดประการและหนึ่งในมรรคแปดก็คือสัมมาอาชีวะ ขอบคุณคุณคุณนะครับที่ทำสัมมาอาชีวะดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามนะครับและพบกันใหม่ครับ